เริ่มหรือยัง อีมีวันดำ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 อ่า เริ่มแล้วใช่ไหม เงี้เข้าไลฟ์ไม่ได้แล้ว <laughs> เสียงแอร์ดังเวอร์ ไลฟ์น่าจะขึ้นแล้วแหละ อ่า ขึ้นแล้ว โอเค สวัสดี ใครไม่รู้นะคะ ที่ดูอยู่หนึ่งคนตอนนี้ ไวเกิน ฉันเพิ่งเปิดไลฟ์มาสี่สิบวินาทีที่แล้วนะคะ ผู้ชมหนึ่งคน เดี๋ยวเอาแอดมินเข้ามาเปรียบ โอเค ก็เปิดไลฟ์แล้วแหละ <laughs> ถ้าไม่เปิดก็ ไม่เป็นไร เราเช็คแล้วว่าเปิดนะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีเสียงเปล่าเด้อ โอเค มีแหละ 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 มีเลยด้วย โอเคก็วันนี้เรามารับฉลองหนึ่งร้อย sub นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งร้อยสองด้วยซ้ำอ่ะมันไม่ใช่ร้อยนึงแล้วอ่ะ เป็นร้อยสองอ่ะ มาแคปตอนร้อยหนึ่งไม่ทันนะทุกคนมันไวมาก เพิ่งมาเช็คเองนะ ตอนที่แบบ ตอนแรกนะ เป็นไปคลิปเขาก็บอกว่าแบบ เอออยากดูคลิปที่เราดังใช่ปะเขาก็มาดูไงแบบเราก็เห็นว่าเออผู้ติดตามมาครบร้อยแล้วก็เลยมาไลฟ์นี่ นอกตารางนี่อันนั้นนอกตาราง ปกติถ้าจะไลฟ์เราก็จะเตรียม schedule เอาไว้ใช่ไหมในชุมชน กะจะทำ schedule อาทิตย์นี้ด้วยแต่ว่ายังไม่มีเวลาทำเลย <laughs> ก็ขอบคุณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสอง subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณที่มาดูกันตั้ง สองจุดห้า สองจุดหกพันคนนะคะ นี่เรา spoil นะ เรา spoil ด้วยนะนี่ เราแอบ spoil นะว่าจะมีคลิปอะไรลงต่อนะนี่เรามา spoil วันนี้เรามา spoil นะคะทุกคน spoil สองคลิปนะ อ่า นี่ไม่ spoil <laughs> เมื่อเมื่อกี้เราหลุด spoil คลิปวิดีโอไปหรือยังอ่ะ น่าจะยังแหละ ไม่เป็นไรหรอก spoil spoil ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> โอเคก็วันนี้เรามาขอบคุณ หนึ่งร้อย subscriber นะฮะ วันนี้ไม่มีแอดมินเลย วันนี้มีคนเดียวก็คือแอดมินตัวเอง ก็คือเราเป็นแอดมินนี่แหละ <laughs> โอเคก็ เดี๋ยวตอนนี้เรา <coughs> ทำตามพิธีเดิมของเราคือการแชร์ลิงก์ให้แอดมิน ไม่รู้จะมีแอดมินมาไหม เพราะวันนี้เรามาไลฟ์ แค่มาไลฟ์ขอบคุณเฉยๆนะครับฟู เรามาไลฟ์ขอบคุณมาไลฟ์ thank you thank you for one hundred subscriber แต่มันไม่ใช่ one hundred อะดิ มันเป็น one hundred two แชร์ลิงก์ให้แอดมินแหละ แอดมินจะเข้ามาไม่รู้ เข้ามาไหม นี่คือหนึ่งทุ่มสี่สิบสองในประเทศไทยอะทุกคนนี่นะ เรามาขอบคุณเรื่องนี้เราก็แบบ <coughs> ไหนๆเราอยากทำมานานแล้ว เราเองนะคะว่า ถ้าสมมติผู้ติดตามมาครบหนึ่งร้อยเราจะมาทำสิ่งนี้ก็คือ อันนี้คือช่องนี้นะแพ็กมาแต่ไม่ได้บอกแต่แพ็กมาเนี่ยชอบเล่นเกม Pressure มากๆ Pressure เนี่ยเราบอกนะทุกคนคือติดหนักมากเล่นทุกวันนะคะ จนแบบเจอแบบเจอ secret เยอะมาก ก็ไก่ล้านตัว ก็เลยจะพาทุกคนมาดูว่าเจอตัวอะไรบ้าง เราจะมา อุ๊ย มันเห็นนะดีว่าเราดูอะไรบ้าง มันจะเห็นว่าเราดูอะไรบ้างเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน เอิมเดี๋ยว เราทำยังไงดีให้มันไม่เห็นอะว่าเราดูอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองกด teleport อ่า ทุกคนมันมีปุ่มตรงนี้นะคะ คือปุ่มหยุด เดี๋ยวเราจะ teleport ไปเลย ลองครั้งแรกนะคือตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะลอง teleport เพื่อแบบปิด ปิดว่าเราแอบดูอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะว่าก่อนหน้านี้เราเหงาไม่มีอะไรดูเนาะแล้วก็แบบเจออะไรปัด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 เลยเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะทำการใช้เวทมนต์นะคะคาถา คาถาอะไรไม่รู้อ่ะอ๋อมันจะตึกตุ๋ยก็ได้ เออมันจะตึกตุ๋ย จังหวะ นี่นะเวทมนต์ครั้งแรกการใช้คาถามันต้องใช้เวลาทุกคนมันต้องใช้เวลาในการ teleport นิดนึง <laughs> วันนี้เราก็จะมาแบบ ดูนะคะนี่เราใช้คลิปนะคะของ ของคุณ no nobody nobody โอเค เราใช้คลิปของเขานะก็ขออนุญาตนะคลิป อันนี้เขาเป็น Aurora Room Impression and Rarities ก็คือเป็น แบบเขาจะให้ดูห้องแบบที่แรๆทั้งหมดเลยนะว่าเราแล้วเราก็จะมาบอกกันเนี่ยเราจะมาบอกทุกคนนะว่าเราเจอห้องไหนบ้างห้องไหนยังไม่เจออยากจะเจอเท่าไหร่ทับสิบนะเอามาทุกคนเราเริ่มมาดีกว่า อันนี้ห้องเซบาสเตียนอ่ะ water เซบาสเตียนนะคะคือเซบาสเตียนในน้ำบอกมาต้องไปถึงห้าสิบก่อน อ๋อ เอ้ยเราน่าจะเคยเจอแล้วนะคะอันนี้เคยเจอแล้วเราจะค่อยๆข้ามมันไป อ่ะอันนี้เป็น อ๋อ painter อันนี้เราเจอแล้ว เราเกือบตุยมาเจอตัวนี้เลยนะ เพราะมันแบบมันแรงมาก <laughs> คือมันเร็วแบบว่าแบบมันจะดูดเราเร็วมาก แบบไม่มีเวลาเห็นไหมแค่เราออกตู้มาก็โดนแล้วนี่นะคะ ตัวอย่างแย่ นี่คือตัวอย่างที่ว่าอุ้ย spider เขียวมันรังแมงมุม โอ้ยแพ็กมาไม่ชอบแมงมุมมาก อี เฮ้ยแพ็กมาไม่ชอบแมงมุมจริงๆนะ โอ้ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมีอะไรแบบนี้ ถ้าไม่มีจริงนี่ หนีไปออกหนีไปเข้าใหม่ <laughs> ไม่ชอบไม่ชอบอุ้ยตัวนี้เจอแล้วอุ้ยอ่านชื่อไม่ทันแล้วนะ หันกลับไปอ่านชื่อก่อนอีแมงมุมแมงมุมแมง Abstract Act อ๋อ มันเป็นเหมือนหุ่นกระบอกหลากสีนะทุกคนแต่มันไม่ทำร้ายเรานะ เราเดินชนได้แพ็กมาเคยเดินชนละ บางครั้งมันจะแบบเกิดในห้องแบบ หนึ่งตัวแต่อันนี้คือมันเป็นห้องที่เต็มไปด้วยมันเลยนะ เพราะฉะนั้นก็จะแบบว่าแรงหน่อย Bloxy Award อ๋อ มันเป็นถ้วยรางวัล Roblox นะคะ ไม่เคยเจอไม่เคยเจอ อุ๊ย อันนี้ อันนี้อยู่ในคลิปของเราเลยนะ คลิป ที่มีคนไทยเท่านั้นที่รู้อ่ะ อันนี้ของพวกนี้ไม่เคยเจอนะ ไม่เคยเจอเลย ไม่ ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอ Sticks on the first floor คืออะไร วะตกใจ ไม่เจอไม่เจอ Many key cards ไม่เคยเจอนะ เคยเจอแต่แบบมีสองอันเฉยๆอะน่าจะไม่ได้เป็นห้องแบบนี้นะ น่าจะไม่ขับ เอ้ยไม่ไม่ขับเลย ไม่เข้านะคะ ไม่เข้าไม่นับนะ มึนมึนภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ <laughs> เอามาปนกันเลย โอ้ ห้องอะไรอ่ะ Heart หัวใจ อุ้ยน่าสงสารนะ ใครเขาเอาหัวใจมาไว้ตรงนี้เนี่ย <laughs> อยากเล่นมุกอะ เราช่วยปลดปล่อยหัวใจเธอ แต่เธอต้องเอาหัวใจให้เรา <laughs> พานโนเนี่ยมินิเกม โอ้ยอันนี้เราเคยเจอเจอบ่อยด้วยนะคะทุกคนแพ็คมาเจอแบบสองสามครั้งรอตั้งแต่เล่นมา ก็ถือว่าน้อยนะ มันยากเหมือนกันนะ แต่ว่ารอดทุกครั้งเลยนะไม่เคยตุยยกเว้นเข้า เข้าไม่ทันนะคะ ถึงจะตุยจากน้องแพนดี้ของเรานะ ต่อไป <coughs> Worker One Mask อ๋อ เป็นเหมือน The Void นะทุกคนเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่า The Void ภาษาไทยอะไรอะ อารมณ์แบบ เหวลึกอะไรอย่างนี้นะ กาแล็กซี่ ส่วนอันนี้ นี่ มาดีซีบี เฮ้ย ใหญ่มากใหญ่มาก Wrong wall เอ็ม Wall Dweller หรือเปล่าว่า Wall Dweller คือ monster ที่จะโผล่ออกมาจากกำแพงเลยกำแพงที่ไม่เนียนนะกำแพง fake นะ แต่แบบนี้ไม่ค่อยเจออ่ะ เหมือนเหมือนกำแพงมัน glitch นะทุกคนกำแพงมันจะ glitch โอ้ทะเลาะ ทะเลาะ <laughs> ทะลุเลยเหรอ โอ้ยลิ้นพันนะคะทุกคน Rainbow อุ้ยเหมือนแบบปลาแอดเฟดี้ อ๋อดี เราไม่เคยเจอเหมือนกันนะอุ้ยก็น่าอยากเจอนะ ตอนนี้คือไม่เป็นห้องไหนที่อยากเจอเป็นพิเศษนะดูห้องศูนย์หมดเลยไม่อยากเจอเลยโดยเฉพาะแมงมุมติดลบศูนย์ด้วยนะคะ ติดลบสิบนะ อันนี้ไม่เคยเจอแต่ไม่อยากเจอ ไม่เคยเจอแต่ไม่อยากเจอเหมือนกัน ไม่มีอะไรเลย อันนี้เคยเจอแล้วจะมีแฟ้มตรงนั้นด้วยนะ มันจะมีไฟตรงนี้เมื่อกี้โอ้ Five Nights at Freddy's for sure อ๋อดีค่ะ อุ้ยรถชนกำแพง โอ้ยตายแล้ว Rare Fire Room อันนี้เคยเจอนะ แต่แบบไม่รู้มันนับไหมนะทุกคนคือแพ็คมาเจอมันมีแบบอารมณ์เป็นห้องถัดไปเป็นห้องที่ผิดนะ ก็คือเหมือนมันเป็นแค่ glitch เฉยๆสำหรับใครที่ไม่รู้นะคะ glitch มันเหมือนความผิดพลาดอารมณ์ error อะไรเงี้ย โอ้ my god ถ้าไฟไหม้ขนาดนี้คือถามตรงๆนะทุกคนไฟไหม้ในน้ำเนี่ยนะ คือ Pleasure มันเป็นแบบอยู่ในน้ำใช่ปะแล้วมันอยู่ในน้ำไฟในน้ำ Hello Rare Lava Room อันนี้เคยเจอแล้วเป็นแบบอารมณ์ลาวาอยู่ข้างล่างอ่ะทุกคนไม่รู้ว่าในคลิปล่าสุดมีถ่ายให้ดูหรือยังนะ ตอนนั้นเล่นกับคอมมา White Room อ๋อไม่เคยเจออุ้ยมีตัมมี่ด้วยน้องตัมมี่ อันนี้เราไม่เคยเจอเหมือนกันอุ้ยอยากเจอห้าทับสิบเลยอยากเจออยากเจอ Twice Room อุ้ยเจอแล้วอันนี้คลิปล่าสุดเลยนี่นี่นี่คลิปล่าสุดเลยล่าสุดเลยเรา spoil ขนาดนี้แหละล่าสุดเลยจ้าแพ็กมาเจอแล้วคือแบบตอนแรกแพ็กมาเขาแพ็กมาไปกับ อีกคนใช่ไหมอันนี้เขาก็มีช่องนะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้อันนี้เราให้เครดิตเพื่อนไม่รู้เหมือนกันทำไมอยากให้เครดิตเฉยๆว่าเขามาเล่นกับเราไงเขายอมอยู่กับเราอะห้องเมื่อกี้ คือแบบเพื่อนก็บอกว่า what <laughs> ส่วนอันเมื่อกี้ไม่เคยเจอนะคะเมื่อกี้พูด แบบเพลินไปไหนอันเมื่อกี้ไม่เคยเจออันนี้ก็ไม่เคยเจออันนี้หล่นไปหน่อยนะไม่อยากเจอเลยอะศูนย์เหมือนกันเราจะไม่พูดอะไรเรื่องนี้เราจะ skip ไป เหมือนเลโก้เลยทุกคนดูดิดูที่พื้นมันเหมือนเลโก้เลยนะคะสังเกตได้ นี่เหมือนเลโก้ที่เราชอบต่อเลย Door Easter egg อุ้ยเราแล้วก็อยากเจอนะแต่แบบอ่ะเราสามทับสิบแล้วกันเราไม่ได้อยากเจอขนาดนั้นนะอ่ะเรา skip ไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ยตายแล้ว โอ้เฮ้ยมัน Hello Neighbor โอ้ อยากเจออยู่นะเห็นคนอื่นเขาเจอกันนะ แต่ไม่ได้อยากเจอมันแอบหลอนๆอะ ให้หนึ่งละกันอุ้ย แป๊บหนึ่งนะ ทุกคนโฆษณามา กดแทบไม่ทันเลยอ่ะ มันมาเร็วมากคือไม่ทันตั้งตัวเลยดีนะโฆษณาบอมีลิขสิทธิ์ไม่งั้นจบแน่ จบแน่เราจะไว้ตรงนี้แล้วกันนะ เพื่อเป็นการกันชื่อนะชื่อมันจะมาเป็นตรงนี้เนาะอ่ะต่อไปนะ อันนี้เป็น เอ หกศูนย์ นะคะไม่เคยเจอแต่ไม่อยากเจออุ้ยอันนี้อยากเจอมากอยากเจอสุดๆนะคะทุกคนอยากเจอที่สุดเลย อยากเจอหนักมากทุกคนอันนี้ให้ประมาณเจ็ดถึงแปดถึงเก้าเลยอะแต่ยังไม่เต็มสิบมีอีกห้องที่อยากเจอมากกว่าไม่รู้ว่าในคลิปนี้มีไหมนะ ถ้าไม่มีก็จำไว้นะคะนี่จะกลายเป็นอันที่สิบนะ มันจะกลายเป็นสิบทันทีนะคะผม I love it very much เพราะมันมันมันให้เงินเยอะมาก จริง มันแจกเงินเยอะ อุ้ย backrooms backrooms ไม่ no I don't want to see ฉันไม่อยากเจออะคือแพงว่ามีเหตุผลอะทุกคนคือดูดิ มันดูแบบ เราไปเล่น backroom เองก็ได้นะ เราไม่จำเป็นต้องมาอันนี้แบบนี้ ทุกคนเข้าใจนะ ส่วนอันนี้แหละใช่ อันนี้มี อันนี้เต็มสิบเลยเต็มเต็มสิบให้ห้าพันเลยทุกคนจริงอยากเจอหนักมากอยากสุ่มมากอยากเจอนะ ส่วนอันนี้ อันนี้น่าจะไม่ใช่เจ้าของคลิปนะ เห็นในคอมเมนต์บอกมีแบบอ้างอิงอยู่เหมือนกันว่าไม่ใช่เจ้าของคลิปนี่ไม่ไรนี่นะอันนี้ไม่ไม่รู้สึกอยากเลยคือมันไม่มี rarity เหมือนมันเป็นแค่อีเวนต์เท่านั้นอะส่วนอันนี้บิมส์บิมส์โอ้เจอแล้ววันนี้เจอแล้วทุกคนมันแบบตอนแรกเพชรมันก็แบบเอ๊ะใยแมงมุมหรือเปล่า <laughs> มันน่ากลัวมากเลยมันเหมือนใยอะทุกคนใยแบบชักไปข้างล่างอะไรน่ากลัวน่ากลัวอยู่น่ากลัวอยู่ ส่วนอันนี้ไม่เคยเจอนะ แต่รู้สึกว่ามันก็ดูน่าค้นหาดูลึกลับอะไรอย่างเงี้ยลึกลับซ่อนเร้นก็ให้สักสามทับสิบนะ รู้สึกว่ามันก็ดีแล้วอยู่ funny bug อ๋ออันนี้ไม่นับโอเคก็มีประมาณนี้นะทุกคนก็ทุกคนวันนะห้องที่อยากไปซื้อห้องกล่องสุ่มเพราะว่าอยากสุ่มมากคือเผื่อเจอแบบ rare item ด้วยเนาะคือสุ่มมันแค่ห้าสิบกว่าบาทเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยน่าสุ่มน่าสุ่มโอเคปะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนว้าไปที่ต่อไปคลิปต่อไปคลิปสุดท้ายแล้วนะทุกคน วันนี้เราไม่แค่สองคลิปไงเรามาไลฟ์แป๊บเดียว <laughs> ไปเลยเย้เย้มาแล้วมาแล้วนี่ฉันฉันวาร์ปได้ทุกคนนี่พลังวิเศษของการไลฟ์ใน มื <laughs> อถือคือมีปุ่มนี้ <laughs> เพื่อข้ามนะจ๊ะ เวลาโฆษณามาก็ปิ๊บเราเราจะมาดูอันนี้เราขออนุญาตดูจากตรงนี้นะ นี่จะดูจากตรงนี้เอานะคะ เพราะว่ากลัวโฆษณา <laughs> เมื่อกี้ยังไม่เข็ดไงยังไม่เข็ดเมื่อกี้มันเลี่ยงโฆษณาไม่ได้นะ อันนี้เราเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะทุกคนไป Candy Code อันแรกนะคะ อันนี้ก็รู้สึกว่ามันน่ารักนะแต่ไม่ได้อยากเจอต่อไป Mega Sandwich ไม่อยากเจอจ้าไม่เคยเจอด้วย อันนี้ Powerful Hammer ไม่อยากเจอไม่เคยเจอจ้า ส่วนอันนี้ Very Texted Metro Arm อุ้ยกลัวขึ้นมา แต่อันนี้ไปดูมาแล้วนะ ไม่มีไม่มี อันนี้เราพูบได้เราไปดูมาแล้ว เราไปดู spoil มาก่อนมีอะไรบ้าง <laughs> Skill of some unknown entity อันนี้ก็ไม่เคยเจอ ไม่อยากเจอ อันนี้เจอแล้ว อันนี้เจอแล้วสอง blade chainsaw เจอแล้ว มันจะขึ้นว่า this is dream weapon เป็นแบบอาวุธในฝันนะคะ อันนี้ small set of toy ที่เจอแล้วเหมือนกัน อันนี้เป็นเหมือนฟันของเล่นเนาะ อุ้ย มันบอก small มันบอกเล็กอะเล็กมากกันนะทุกคน เล็กมากเลยเนาะ Big Mouse Trap อันนี้ก็เจอแล้วเหมือนกัน เจอแล้วนะคะในเจอแล้วจะไปไวๆนะ ไม่เคยเจอนะคะแล้วไม่ได้อยากเจอ ไม่เคยเจอแล้วก็ไม่อยากเจอเหมือนกันนะ Crucifix อันนี้จะมาจาก The Dolls มาจาก The Doll นะคะ ก็อยากเจอนะ ให้สามทับสิบให้สามทับสิบอะ ไม่เคยเจอเหมือนกัน อันนี้ไม่เคยเจอนะคะศูนย์ทับสิบไม่อยากเจอ อันนี้เจอและ Toy Robots นะคะ คือเราแบบไปวุ่นวายกับน้องนานมากค่ะ ทุกคนคือแบบแพ็คมากก็แบบเอ้ย หยิบไปด้วยได้ไหมอยากหยิบไปด้วย มีเปื้อนแล้ว แต่มันไม่ให้เราหยิบนะทุกคนเศร้าใจ Radio with unknown frequency frequency อันนี้ไม่เคยเจอนะ ไม่อยากเจอเท่าไหร่เพราะเสียเวลาคุยกับคนที่อยู่ในวิทยุ Snowball Launcher ไม่เคยเจอ Water Spray ไม่เคยเจอ อันนี้ อืม ก็น่าจะไม่เคยเจอหรือเจอแต่อันนี้ไม่มั่นใจนะคะกึ่งๆนะ อืม แล้วก็ปือ ปือ น้องปือไม่เคยเจอนะคะ เราจะเปลี่ยนนอนหนูไปออกอ่าง ไม่เหมือนกันทำไม อยากอยากอยากพูดอย่างนั้นนะคะ ขอโทษด้วย Super Dangerous Soap ไม่เคยเจอนะคะ แต่อันนี้ดูแบบน่าสนใจ ให้หนึ่งทับสิบ Paranoid Box ไม่เคยเจอไม่อยากเจอครับ Toy Remote ไม่อยากเจอลบ ลบ ลบสิบนะคะ แล้วก็ไม่เคยเจอ Pair of Sunglasses ไม่เคยเจอไม่อยากเจอ อันนี้ก็ไม่อยากเจอเหมือนกันนะไม่เคยเจอด้วย Single Bridge ไม่เคยเจอไม่อยากเจอส่วนอันนี้อืมไม่อยากเจอด้วย ไม่เคยเจอด้วย Tape Tape Roller ไม่อยากเจอ ไม่เคยเจอส่วน Banana Knife ไม่ ไม่ยังกูนะครับ Crystal Snowball อ๋อเอ้ยให้สามทับสิบมันน่ารักดี <laughs> อยากเจออยากเจอยังไม่เคยเจอ Squeaky Mallet ไม่เคยเจอ ไม่อยากเจอส่วน Bubble Gun ไม่ ไม่สองอันนะจ๊ะ แล้วก็ Dual Shot Crossbow ไม่เคยเจอ ไม่อยากเจอ Pocket Watch ไม่เคยเจอ ไม่อยากเจอ Flamingo Foot ไม่คูณสองจ้าส่วน Hose Hose me Cushion Hose me Cushion มันเป็นเหมือนแบบยังไงดีอะถุงลมอะไรเงี้ยเหรอ ลูกโป่ง <laughs> ไม่รู้ไม่อยากเจอไม่เคยเจอครับ Mask of Sadness Documents อืม ไม่รู้สิ น่าจะไม่เคยนะคะทุกคน อันนี้น่าจะไม่เคยจริงๆนะ ส่วน Necro Necro Boxicon ไม่เคยเจอไม่อยากเจอจ้ะ Iron Maiden ไม่เคยเจอ อ่าอย่างนี้ทุกคนเพื่อไม่การเสียเวลาเบลแพ็กมาพูดว่าไม่ไม่ก็แปลว่า ไม่เคยเจอไม่อยากเจอนะโอเค ง่ายๆในที่สุดเคยเจอเคยเจอ อันนี้ไม่ไม่อันนี้ ไม่ไม่ติดลบสิบด้วย เมอร์ลิสไม่ไม่นะคะ อันนี้เคยเจอเจอสองสามรอบแล้วด้วย อันนี้ก็ไม่ไม่เหมือนเดิม อันนี้ไม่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 อืมไม่ไม่ ไม่ไม่ อันนี้เคยเจอแล้วสองสามรอบเหมือนกันด้วยเจอในห้องเดียวกันนั่นแหละ เทบอมไม่ไม่ติดลบสิบด้วยไม่ชอบ <laughs> ส่วนคอปทรีไม่ไม่เหมือนกันเดอะวอย อืมเคยเจอโอเคดูจากรูปก็รู้แล้วว่ารู้แล้วรู้แล้วแล้วแหละว่าลิ้นพันทุกคนรู้แล้วแหละว่าเคยเจอเออลิ้นพันทุกคนลิ้นพัน <laughs> ถูกแล้วเฮ้ The Painter เคยเจอแล้วค่ะ ในดีไม่เคยเจอ ก็หมดแล้วมีแค่นี้ เย่เราข้ามเวลาได้ เราข้ามเวลามาเลย โยเอ๊ะมีคอมเมนต์เพิ่งเห็นนะเนี่ยเฮ้ยเราเพิ่งเห็นคอมเมนต์นะขอโทษขอโทษสวัสดีครับเย่ what's up man <laughs> สวัสดีครับไม่ได้มองคอมเมนต์เลยอ่ะขอโทษ เพลินไปหน่อเพลินไปหน่อไม่ได้มองคอมเมนต์เลยขอบคุณสำหรับ คนดูใหม่นะคะ อันนี้เอ้ยคนนี้จำได้เราจำได้นะคะเพิ่งคอมเมนต์ในเพลง Envy ไปนะขอบคุณที่มาคอมเมนต์ในเพลงนะครับ ขอบคุณที่ฟังนะ ขอบคุณที่มาดูแลฉลองร้อย sub เราด้วยนะขอบคุณค่ะ ไว้มาดูย้อนหลังได้ ตอนนี้คือหน้าจอมืดไปหมดเลยดำมากดำสุดใจอ่ะเราไม่ ไม่อยากให้มันดำไปเดี๋ยวเรา warp ไปดูอะไรที่น่ารักน่ารักดีกว่านะครับผม มา warp กันเลยปิ้ว ปิ้ง มามาแล้วเรามาเจอน้องปลาล่าเย่ คาปิบาร่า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  น้องคาปิบาร่านะทุกคน น่ารักน่ารัก โอเค เดี๋ยวเราเราจะมาดูนะเราเปิดไฟน้องได้ทุกคนนี่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะลงคลิปได้เลยนี้กับน้องเลยนะ อุ๊ยฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่ทุกคนมันเปลี่ยนสีได้ เท่มากเท่มาก เท่มากเลย เปลี่ยนสีได้เป็น snow globe นะคะ นี่สวยไหม <laughs> เรามาแบบอวดของไงก่อนเรามา spoil คลิป อ่ะ โอเค แล้วก็ แบบนึงนะ โอเค แล้วก็ ตอนนี้น่าจะไม่มีเมนอะไรนอกจากของ เออไว้ ไม่ไม่ มาไงก่อน <laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเป็นว่า เรามาอ่านคอมเมนต์ที่มีเมนต์เยอะกันก่อนนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะไหมเราอ่านไปแล้วนะเราก็แค่เรา เราจะลองอ่านชื่อดูนะคือ เอาจริง ๆ อ่านไม่ออกนะคะแต่พยายามนะ ขอบคุณคุณเอะ เวลาโอ๊ยกล้องไม่นิ่งเลยทุกคนแล้วนะวางก่อนเวลาแบบคนอื่นเขาอ่านชื่อเขาอ่านยากกันขนาดนี้หรอ ไม่เป็นไรนะฮะไหนๆเขาก็มาเราก็ต้องมีความพยายามในการอ่านชื่อเนาะขอบคุณคุณแอดมินิซะสตาโต้นะคะ อ่านไปขอโทษนะ แพ็กมาไม่เก่งอังกฤษนะ จริงๆ ไม่เก่งอังกฤษเลยคือ อ่านได้แหละ แต่มันอาจจะไม่ค่อยถูกขอโทษนะคะถ้าอ่านผิดนะ โอเคก็วันนี้ไม่มีแอดมินมาเลยนะ แต่ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ และขอบคุณที่ดูเพลง เอ็ม วี ด้วย <laughs> ขอบคุณอีกที ขอบคุณอีกทีไงอืม ก็ ขอบคุณทุกๆคนที่พาเราและคาปิบาร่ากับน้องเป็ด มาจนถึง หนึ่งร้อยสอง sub นะ อย่าลืมพาพวกเราพาไปสู่สองร้อย sub ด้วยนะ และขอบคุณที่ดูเพลงนั้นนะ เพลงเปิดปิดไฟน่ะ เดี๋ยว spoil แล้วว่าเดี๋ยวจะมีเปิดปิดไฟอีกเป็นเวอร์ชันเต้นจริงๆแล้วนะ ขอบคุณที่เข้ามาดูและทำลายยอดวิวนะจ๊ะ วันนี้กาปิบาร่าน้องเป็ดและเป็กมาต้องขอตัวยาไปก่อน <coughs> ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะเดี๋ยวกาปิบาร่าจะมาใหม่นะบ๊ายบายนะตุ๊กตุ๊กกันกาปิบาร่าแต่คิดถึงนะบ๊ายบายกาปิบาร่าต้องไปเหนียวขอบคุณกับยอดจับอีกทีนะบ๊ายบายครับเย้ Thank you so much เย้ Thank you so much for subscribe เย้บ๊ายบาย ปิดแล้วกันนะ